เคยสงสัยกันไหมครับว่าคนเราเกิดมาทำไมเวลาเรานอนเนี่ยทำไมเราต้องฝัน ฝันแล้วได้อะไรมันมีประโยชน์อะไรกับในชีวิตประจำวันของเรานอกจากการใบ้หวยครับ วันนี้เราจะมา รู้จักกับความฝันนะครับว่ามันมีประโยชน์ยังไงและทางหลักของวิชาการประสาทวิทยาแล้วเนี่ยเขามองความฝันของเราเนี่ยมันจำเป็นหรือเปล่ารู้หรือเปล่าครับว่าถ้าเราไม่ฝันเนี่ยเราอาจจะตายได้นะ ดังนั้นเรามาเรียนรู้กันนะครับ สวัสดีครับก็กลับกันมาพบกับอาร์มอีกครั้งนะครับสำหรับรายการโลกหลังดวงตาวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับความฝันเราจะมาดูกันว่าความฝันนั้นมีประโยชน์อย่างไรและ มนุษย์เนี่ยรู้จักกับมันมากขนาดไหนนะครับ วันนี้อาร์มพาเพื่อนมาด้วยครับก็คือหนังสือนะครับของ Matthew Walker ชื่อว่า Why We Are Asleep เล่มนี้เป็นเล่มที่น่าสนใจมากแล้วก็เป็นที่โด่งดังนะครับอยู่เมื่อปี สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ นะครับเพื่อนๆไปหาอ่านกันมาได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครขี้เกียจอ่านเยอะๆนะครับ วันนี้อาร์มก็จะนำข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องความฝันและที่น่าสนใจมากนะครับว่าเรามีเรามีฝันไว้ทำไมมันช่วย เพิ่มประโยชน์อะไรกับชีวิตประจำวันของเรานะครับวันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับความฝันนะครับก็อยู่กับเรามาช้านานนะครับตั้งแต่สมัยโบราณและนะคนกรีกกับคนอียิปต์เขาเชื่อว่าเวลาที่เราฝันเนี่ยก็คือเป็นช่วงเวลาเดียวนะที่เราได้ติดต่อกับ supernatural being หรือว่าเป็นพระเจ้าหรือเทพต้องการที่จะมาบอกอะไรกับเรานะครับในระหว่างที่ยุคนั้นนะครับทุกคนกำลัง คิดว่าความฝันเนี่ยมันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์มันเกิดจาก นิมิตที่สำคัญส่งมาจากบนฟ้า แต่มีแค่ชายคนหนึ่งนะครับชายคนนั้นเขาชื่อว่าอริสโตเติลนะครับอริสโตเติล เชื่อว่าความฝันเนี่ยออกไปทางแนววิทยาศาสตร์แตกต่างจากโหราศาสตร์ ความฝันเนี่ยมันก็คือการทบทวนเหมือนกับเราส่องกระจก ในชีวิตตอนตื่นเราเราคิดเราทำอะไรเราก็จะเก็บบางมุมบางเรื่องนั้นน่ะเอามาฝันในตอนกลางคืน ตรงนี้เนี่ยแหละเป็นจุดเริ่มต้นของความเชื่อที่เป็นหลักวิทยาศาสตร์ นำมาอธิบายความฝันนะครับต่อมาจนถึงยุคปัจจุบันนะครับ ก่อนจะถึงยุคปัจจุบันนะครับย้อนไปอีกนิดเดียวนะครับตอนประมาณปีคริสตศตวรรษที่สิบเก้านะครับมีนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่า มีนักจิตวิทยาดีกว่าที่ชื่อว่าซิกมันฟรอยด์ครับเขาก็ได้ตีความว่าความฝันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ เป็นช่วงเวลาที่จิตไร้สำนึกของมนุษย์นะครับ ได้ออกมาโลดแล่นนะครับเป็นความต้องการจากเบื้องลึกของเราแสดงออกเป็นภาพต่างๆนะครับดังนั้นเราสามารถตีความภาพต่างๆนั้นนะหรือว่านิมิตต่างๆที่เกิดขึ้นมาในความฝันเราอะออกมาเป็นความต้องการอันแรงกล้านี่ที่ณขณะนั้นเราต้องการนะครับสมมุตินะครับ เพื่อนๆอาจจะมีใครหลายๆคนนะครับผมรวมถึงอาร์มบางทีนะครับฝันว่าตัวเองเนี่ย ออกไปเดินตามท้องถนนโดยที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะครับ มันมันน่าแปลกใช่ไหมครับ แต่จริงๆซิกมันฟรอยด์ก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลก มันจะเป็นช่วงเวลาหนึ่ง ที่เราต้องการที่จะเป็นจุดสนใจนะครับ เวลาที่เราฝันแบบนี้ เราอาจจะต้องการความเป็นจุดสนใจนะครับ ซึ่ง การทำนายความฝันแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีถูกหรือไม่มีผิด เพราะมันเป็นเรื่องของเอ่อ มันไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ ดังนั้นซิกมันฟรอยด์ก็เลยได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยว่าไม่ใช่วิทยาศาสตร์ เพราะว่าไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับ ดังนั้น กลับมาที่ปัจจุบันนะครับ เรามีวิทยาการ และมีเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ก้าวไกลนะครับผม เราพยายามมองกลับไปทางด้านประสาทวิทยาและทางด้านสมองของเรานะครับผม โดยใช้เครื่องที่ชื่อว่า เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ โดย เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยเขาก็จะสามารถวัด เมตาบอลิซึมหรือการเผาผลาญพลังงานในสมองได้ในจุดต่างๆนะครับทำให้ได้รู้ว่าตอนที่เราหลับเนี่ยสมองเราอ่ะมันเป็นยังไงทำงานหรือเปล่านะครับ โดย หลังจากที่เรามีวิทยาการต่างๆนะครับผมก็จะมีการวัด sleep test เกิดขึ้น ในการหลับครั้งหนึ่งเนี่ยครับเราจะแบ่งไปสองช่วงนะครับ ก็คือ ช่วงที่ เราหลับแบบ non rapid eye movement หรือ เอ็น อาร์ อี เอ็ม นะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือ rapid eye movement คือในช่วงที่เราหลับลึกเนี่ยครับผม ดวงตาเราครับ แม้ว่าเราจะปิดอยู่นะครับ แม้ว่าหนังตาเราจะปิดอยู่ แต่ว่าภายในหนังตานั้นน่ะ ดวงตาเราจะขยับไปซ้ายขวาขึ้นลงมั่วไปหมดเลยครับ ตรงนั้นเนี่ยทางหลังหลักทางฝรั่งเนี่ยเขาเรียกว่า rapid eye movement ก็คือว่าการ เคลื่อนที่ของลูกตาอย่าง เรียกรวดอย่างรวดเร็วนะครับ แบบ rapid เลยนะครับ กับอันนี้เป็นช่วงช่วงที่หลับลึกนะครับ ซึ่งหลับลึกอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่เราไม่ขยับลูกตานะครับ ดังนั้นการหลับลึกจะมีอยู่ทั้งสองช่วงนะครับ ซึ่งทั้งสองสองช่วงนี้นะครับ มีมีประโยชน์แตกต่างกันนะครับผม ช่วงที่ แต่จะเป็นแค่ช่วงเดียวนะครับผมที่ทำให้เกิดความฝันก็คือช่วงที่ คนเราหลับแล้วก็ลูกตาขยับจะเป็นช่วงเดียวที่ความฝันเกิดขึ้นครับทำไมเราถึงรู้ว่าช่วงนั้นความฝันเกิดขึ้นนะครับจำเพราะว่าเพราะว่าจากที่อาร์มบอกว่าเราใช้เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ นะครับผมในการวัดคนที่นอนหลับเนี่ยในช่วง rapid eye movement เนี่ย brain activity หรือการทำงานของสมองอ่ะมันเกิดขึ้นอย่าง รุนแรงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมากกว่าตอนที่เรา เดินนั่งกินดื่มตาม เวลาตอนกลางวันเสียอีกนะครับ โดยนักเขียนนะครับที่ชื่อแมทธิว วอลเกอร์ที่เขาเขียนเล่มนี้ครับเขาก็เกิดความสนใจอันแรงกล้านะครับที่จะศึกษาเรื่องความฝันออกมาเป็นหลักวิทยาศาสตร์ให้มากที่สุดนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เป็นอาจารย์นะครับ และในวันหนึ่งนะครับในขณะที่เขาสอนลูกศิษย์อยู่นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของความฝันที่ที่ผ่านมาตามที่เราเข้าใจเนี่ย มันก็คือการแสดงออกของความต้องการข้างในเป็นจิตใจด้านลึกเราถึงเก็บมาฝันเก็บเรื่องราวต่างๆในชีวิตเก็บมาฝัน เหมือนที่ซิกมันฟรอยด์ว่านะครับเขาก็ ผู้คนต่างๆในณเวลานั้นนะที่เขาเขียนหนังสือเล่มนี้ เขาก็เชื่อไปในทิศทางเดียวกันว่าเออ มันมันเป็นอะไรที่ เป็นเบื้องลึกของจิตใจนะความฝันเนี่ย แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ได้พิสูจน์ว่าจริงๆอ่ะการทำนายความฝันออกมานะครับมันอาจจะไม่เที่ยงตรงเสมอไปนะ ในในในเย็นวันหนึ่งนะครับที่เขาสอนอยู่ในมหาวิทยาลัย ก็จะมี เขาก็คิดค้นเกมขึ้นมาเกมหนึ่งนะครับแล้วก็บอกว่าถ้า นักเรียนทุกคนในในห้องเลคเชอร์ห้องนี้เนี่ย ใครมีความฝันเด็ดๆจะเล่าให้ครูฟังบ้างแล้วครูจะทำนายความฝันให้นะครับ ตอนนั้นก็จะมีนักเรียนเขายกยกมือมาคนหนึ่งนะครับแล้วก็เล่าความฝันให้ฟังนะครับว่านักเรียนคนนั้น ฝันว่าตัวเองเนี่ยกำลังวิ่งนะครับรีบร้อนมากเลยวิ่งอยู่ในลานจอดรถแห่งหนึ่งนะครับ รีบร้อนมากแล้วตอนนั้นน่ะในใจคิดอยู่อย่างเดียวว่าต้องไปให้ถึงรถของเขาให้ได้เร็วที่สุดนะครับและเมื่อเขาไปถึงรถของเขาเขาพบว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่รถของเขาแต่ในความฝันน่ะ มีอะไรบางอย่างบอกเขาว่าต้องให้เข้าไปในรถคันนั้นนะครับแล้วสตาร์ทเครื่องรีบขับออกไปเร็วที่สุดนะครับ เมื่อเขาเปิดประตูรถเข้าไปในรถปุ๊บสักพักเสียงนาฬิกาปลุกดังเขาก็ตื่นนะครับ คุณแมทธิววอลเกอร์นะครับก็บอกว่า อืม ผมเข้าใจความฝันของคุณอย่างดีเยี่ยมเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยความฝันของคุณเนี่ยมันไม่ใช่อะไรอย่างอื่นเลยมันคือเรื่องของเวลา ทำไมถึงเป็นเรื่องของเวลา เพราะคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณมีเวลาไม่มากในชีวิตนะ ชีวิตคุณเนี่ยเร่งรีบอยู่ตลอดเวลาแต่คุณไม่มีเวลาพอที่จะทำเรื่องต่างๆที่คุณต้องการจะทำให้สำเร็จเสร็จสิ้นนะ นักเรียนได้ฟังดังนั้นก็โอ้โหโดน ทั้งห้องก็โอ้ว้าวอาจารย์เก่งมากเลยนะครับ นักเรียนคนที่ได้รับการทำนายความฝันก็บอกโอ้โหจริงเลยอาจารย์ผมรู้สึกเลยว่าทุกวันนี้ผมต้องมาเรียนนะแล้วผมยังต้องทำงานพิเศษอีกแล้วก็ยังต้องคิดถึงอนาคตอีกผมแทบจะไม่มีเวลาสำหรับตัวเองเลยสำหรับการทำงานที่ผมรักจริงๆทำงานอดิเรกที่ผมรักจริงๆเลยนะครับ อาจารย์ก็บอกว่าโอเคครูมีเรื่องที่จะสารภาพ ครูมีเรื่องที่จะสารภาพ ไม่ว่า ครูได้ทดลองทำแบบนี้มาหลายครั้งแหละ ทำนายความฝันของคนอื่นแบบนี้แหละไม่ว่าเขาจะเล่าความฝันของเขามาจะแปลกหรือจะพิสดารอะไรมาครูก็ตอบกลับไปอย่างเดียวเหมือนกันเลย ซึ่งทุกคนก็พูดเหมือนกันหมดว่า โหโดนครูมันจริงมันจริงนะครับ ดังนั้นตรงนี้บอกว่าอะไรนะครับต้องบอกว่าเราต้องระวังในการทำนายความฝันเพราะว่า ตามหลักของการทำนายเนี่ย คนเราเนี่ยมักจะ มีความลำเอียงนะถ้านักทำนายบอกอะไรมาเราพยายามจะเชื่อมโยง โดยเฉพาะที่เป็นเรื่องที่เป็นกลางๆนะครับที่เป็นคอมมอนกลางๆเนี่ยเราพยายามจะเชื่อมโยงเข้ามากับเรื่องราวของเราผูกกับความเป็นอยู่ความชีวิตความต้องการของเราทำให้เรารู้สึกว่ามันตรงมันใช่นะครับ ดังนั้นจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่อาจารย์แมทธิว วอลเกอร์เนี่ยเขาวิจารณ์เรื่องของการทำนายความฝันนะเราควรจะมองความฝันทำตามหลักวิทยาศาสตร์มากกว่าอ่ะพอถามอย่างนี้แล้วนะฮะ มีวิธีการพิสูจน์ยังไงล่ะแล้วทำไมเราถึงฝันคำตอบก็คือพิสูจน์ได้ด้วย เทคนิคและวิทยาการนะครับโดยใช้เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ คนที่ เข้ามารับการทดสอบนะครับแล้วผมแล้วก็ นอนหลับนะครับและในขณะที่นอนหลับแล้วเกิด rapid eye movement หรือว่าเป็นช่วงหลับลึกที่ดวงตาเราขยับเนี่ยจะพบว่ามีสมองทั้งหมดนะครับผม สี่ส่วนที่ทำงานมากกว่าปกติมากกว่าตอนตื่นนะครับก็คือ หนึ่ง คือ occipital lobe สมองที่ดูแลเรื่องของการมองเห็น สอง basal ganglia สมองที่ดูแลเกี่ยวกับการเคลื่อนไหว สาม hippocampus สมองที่ดูแลเรื่องความจำ และ สี่ amygdala สมองที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ ทั้งสี่ส่วนนี้นะครับทำงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ มากขึ้นกว่าตอนที่เราตื่นเสียอีกนะครับดังนั้นสี่ส่วน สี่ส่วนของสมองเนี่ยแหละมันมีอำนาจและมีหน้าที่ในการปรุงแต่งขึ้นมาทำให้เราเกิดความฝัน ภายหลังจากที่มีการคิดค้นเอ่อเรื่องของเอ่อการหลับและขยับตาและความฝันผ่านทางการทดสอบด้วยเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ นะครับก็มีนักวิทยาศาสตร์จากญี่ปุ่นชื่อว่ายูกิโซ คามิทานิครับปี สองพันสิบสาม เขาได้พยายามที่จะ ทำนายความฝันออกมาแบบ real time นะครับตามหลักวิทยาศาสตร์เขาพบว่า เวลาที่เรานำคนเนี่ยเข้าเครื่อง เข้าไปในเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ นะครับสวมเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ในขณะที่หลับอยู่เนี่ย เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยวัดการเผาผลาญพลังงานของสมองใช่ไหมครับมันจะเป็นลักษณะเป็นกราฟขึ้นลงนะครับ นักวิทยาศาสตร์ท่านนี้พบว่าการขึ้นลงของกราฟ มันสามารถระบุได้นะว่าเขาฝันเห็นอะไรณขณะนั้นนะครับ โดยเขาทำการทดสอบ ให้คน สวมเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็หลับ ในขณะที่หลับลึกเขาก็ปล่อยกราฟวิ่งไปพอตื่นขึ้นมาก็ถามว่าคุณฝันเรื่องอะไร ทำแบบนี้ซ้ำๆนะครับอยู่หลายๆรอบหลายๆคนนะครับก็ทำให้เขาได้ชุดของเทมเพลตหรือว่าเป็นชุด ของภาพ ขึ้นมาว่าคลื่นแบบนี้นะคนส่วนใหญ่มักจะฝันว่าต้นไม้คลื่นแบบนี้ส่วนใหญ่มักจะฝันว่าเป็นคนนะครับแต่มันก็จะเป็นแค่การฝันแบบคร่าวๆนะครับบอกได้ว่าฝันถึงคนฝันถึงต้นไม้ฝันถึงห้องน้ำฝันถึงตึกฝันถึงบ้านแต่ บอกไม่ได้ชัดเจนว่าบ้านสีอะไรคนหน้าตาแบบไหนนะครับ แต่งานวิจัยชิ้นนี้นะครับทำให้เห็นได้ว่า อนาคตเนี่ยเราจะสามารถเราอาจจะสามารถ นอนหลับฝันแล้วอาจจะใส่เครื่องอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วฉายฝันของเราออกมาอยู่ที่ที่หน้าจอทีวีนะครับให้พ่อแม่พี่น้องเราได้เห็นเลยว่าเราฝันว่าอะไรนะครับผม หรือเราอาจจะช่วยคนที่เขามี อาการป่วยทางจิตนะครับ อย่างคนที่ผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาอย่าง post พี ที เอส ดี ครับ คุณหมอเนี่ยได้รู้ได้ได้รู้ได้ว่าไอ้ปมหรือว่าสิ่งที่เขาติดค้างอยู่และกลัวเนี่ยมันคือเรื่องอะไร เราจะได้ให้ความช่วยเหลือเขาได้อย่างตรงจุดครับอ่าแล้วทีนี้นะครับต่อไปเรารู้ว่าความฝันเนี่ย มันเกิดขึ้นในตอนที่เราหลับลึกนะ แล้วมันมาจากไหนล่ะทำไมเราถึงต้องสร้างมันขึ้นมาล่ะแล้วมันมีประโยชน์อะไรไหมในส่วนของเรื่องประโยชน์นะครับ มี นักวิทยาศาสตร์อีกท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าสติ๊กโกรท่านนี้ก็เป็นท่านเก๋า อีกระดับหนึ่งคืออยู่ในยุคเดียวกับซิกมันฟรอยด์แต่ว่าไม่ดังเท่าเพราะว่าณตอนนั้นคนกำลังฮือฮากับการทำนายความฝันของซิกมันฟรอยด์มากนะครับจนละเลยท่านนี้ไปนะครับสติ๊กโกเนี่ยก็เชื่อแบบเดียวกันนะครับกับซิกมันฟรอยด์คล้ายๆกันบางส่วนที่ว่าความฝันนั่นแหละคือการสะท้อน จากเรื่องราวตอนที่เราตื่นเนี่ยเอากลับมาคิดในตอนกลางคืนนะ แต่ไม่ใช่ความต้องการด้านลึกนะแต่ที่แท้จริงแล้วอ่ะเราใช้ความฝันนั้นอ่ะในการระบายอารมณ์มากกว่าสติ๊กโกก็เลยได้รวบรวมนะครับคนมาจำนวนหนึ่งนะครับประมาณสองร้อยเก้าสิบคนมาทำสิ่งที่เรียกว่า Day and Night Time Diary นะครับคือจดบันทึกว่าในตอนที่ตื่นอยู่ในตอนกลางวันนั้นน่ะ ตอนเช้าตอนกลางวันน่ะเขาทำอะไรนะครับมีจุดมุ่งหมายอะไรนะและอารมณ์เขาเป็นยังไงนะณตอนนั้น อย่างละเอียดเลยสถานที่จุดมุ่งหมายอารมณ์ ตอนกลางคืนก็หลับตอนเช้าตื่นมาถ้าฝันก็จดลงไปในอันไดอารี่ว่าฝันว่าอะไร สถานที่จุดมุ่งหมายอารมณ์ในฝันนะมันเกิดอะไรบ้างนะครับซึ่งเอาทั้งหมดเนี่ยเอาข้อมูลทั้งหมดมาเทียบกันแล้วเนี่ย พบว่านะครับ สถานที่จุดมุ่งหมายนะ ของตอนตื่นกับตอนนอนเนี่ยแทบจะไม่ตรงกันเกือบทุกคนเลยครับ ไปโรงเรียนตอนกลางวันแต่ตอนกลางคืนฝันว่าไปสวนสนุกอย่างเงี้ย จุดมุ่งหมาย ตอนกลางวันเรียนตอนกลางคืนที่ฝันอ้าวจุดมุ่งหมายว่าอยากไป ต่อยมวยอะไรอย่างนี้เฉยเลยนะครับแต่มีแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับที่มันตรงกันก็คือเรื่องของอารมณ์นะอารมณ์ตอนตื่นและก็อารมณ์ตอนที่เก็บกลับไปฝันเนี่ย มันมักจะเป็นอารมณ์เดียวกันนะโกรธ สนุก เศร้า ทุกอย่างมันส่งผ่าน ความความเป็นอารมณ์เนี่ยมันส่งผ่านและเก็บกลับมาคิดได้ตรงนี้นะครับ ก็สามารถอธิบายปรากฏการณ์ที่เรียกว่าความทรงจำฝังใจ เพื่อนๆลองนึกย้อนไปดูนะครับว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราที่เราสามารถจำได้อย่างแม่นยำมันมักจะมีอารมณ์เข้ามาเป็นตัวแปรทำให้เราสามารถจำได้นะครับ อย่าง ฝรั่งก็จะบอกว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์ ไนน์วันวัน นะ ในการเหตุการณ์ที่ตึก Empire State ถล่ม ตอนนั้นเขาจำได้แม่นยำเลยว่าเขาทำอะไรอยู่นะรู้สึกยังไงนะดูทีวีอยู่กำลังป้อนข้าวลูกแล้วดูทีวีเอาจำได้แม่นยำเลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย อะมิกดาลาและฮิปโปแคมปัสมันมาผสานกันนะครับ ฮิปโปแคมปัสเนี่ยช่วยเรื่องของความจำอะมิกดาลาเนี่ยคือช่วยเรื่องของอารมณ์และอะมิกดาลาเองก็ยังมีคุณสมบัติที่ซ่อนอยู่ก็คือว่า อารมณ์ที่โกรธอารมณ์ที่กลัวอารมณ์ที่มีความสุขเนี่ย อะมิกดาลาเองก็สามารถจดจำมันได้นะครับเมื่ออะมิกดาลารวบรวมกับฮิปโปแคมปัสทำให้เกิดความจำที่ฝังลึกลงไป ดังนั้นเหตุการณ์ไหนที่มีอารมณ์รุนแรงเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ทางด้านบวกหรือทางด้านลบมักจะมีผลในการจำของเราได้มาก เป็นสิ่งที่เราสามารถเก็บกลับมานะครับผมฝันนะโดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์ที่เป็นอารมณ์ลบมากๆเนี่ยเรามักจะเก็บกลับมาฝันเพื่อการฝันเนี่ยเป็นการระบายความร้อนระบายอารมณ์ของเรานะครับ คุณแมทธิววอลเกอร์เนี่ยก็บอกว่า คนเราอ่ะ มันก็เหมือนอุปกรณ์ หลอดไฟหลอดหนึ่งนะครับ จริงๆเนี่ย ชีวิตประจำวันของเราคือการสร้างประโยชน์ให้สังคมให้ครอบครัวทำดีเพื่อผู้อื่นนะก็เหมือนหลอดไฟที่ให้แสงสว่างกับคนรอบข้างนะ แต่หลอดไฟนั้นเนี่ย มันต้องการหลอดแก้วนะเพื่อเอาไว้ใช้ระบายความร้อนนะครับ ถ้ามันไม่มีความโปร่งใสไม่มีหลอดแก้วเนี่ยความร้อนก็ไม่สามารถถูกระบายออกไปถ้ามี ผ้าหรือว่ามีอะไรบางอย่างมา ปิดตัวแก้วไว้อยู่นะครับความร้อนก็จะไม่สามารถออกไปไหนได้หลอดแก้วอาจจะเบิร์นเอาท์หรือระเบิดได้ดังนั้นเชกเช่นกับคนเราเราก็ต้องการความฝันเพื่อเป็นการระบายอารมณ์ ที่เรามีในแต่ละวันจัดสรรสมองของเราใหม่เพื่อที่จะพร้อมรับอารมณ์ใหม่ๆเหตุการณ์ใหม่ๆในอนาคตหรือในวันรุ่งขึ้นแมทธิว วอลเกอร์ก็เลย บอกว่าจริงๆคนเราเนี่ยก็คือการหลับเนี่ยมันช่วยให้เราจัดเรียงความทรงจำและเป็นการ sleep for forget หลับเพื่อลืมเรื่องราวที่ร้ายๆที่ผ่านเพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับว่า แม้ว่าเราจะจำจำเหตุการณ์ที่ร้ายๆในอดีต แต่ความเข้มข้นของอารมณ์มันได้ลดทอนลงไปแล้วเราแค่จำได้อย่างเดียวว่าเรารู้สึกอย่างไรนะแต่ว่าความรู้สึกเสียใจหรือความรู้สึกแย่ๆนั้นนะตอนนั้นเนี่ยมันถูกลดทอนไปได้มากแล้วนะครับตรงนั้นเนี่ยแมทธิว วอลเกอร์เขาก็ได้ให้ทฤษฎีที่สำคัญว่ามันอาจจะเป็นการระบายของความฝันแต่อย่าลืมนะครับอย่างที่อาร์มบอกไปในตอนแรกเราไม่สามารถจะบอกได้ว่าอันนี้เป็นหลักวิทยาศาสตร์เพราะว่ามันไม่มีการพิสูจน์นะแต่แมทธิว วอลเกอร์นะครับเขาได้พิสูจน์แล้วครับเขาได้ใช้เครื่องมือเครื่องเดียวกันนะครับกับที่กล่าวไปในตอนแรกก็คือเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ แต่เขาเปลี่ยนไปโฟกัสในสมองที่ดูแลเรื่องอารมณ์นะครับคือเรื่องของอะมิกดาลาจะอยู่ด้านหลังของเรานะครับผมเป็น R เล็กๆนะครับเท่าเม็ด เท่าเม็ดถั่วไม่รู้ถั่วอะไรเม็ดอัลมอนด์ประมาณนั้นนะครับ คือช่วงที่ เรามีอารมณ์ที่รุนแรงไม่ว่าจะดีจัดหรืออารมณ์แย่จัดเนี่ยอะมิกดาลาก็จะพุ่งปรื๊ดเลยนะครับในในเรื่องของกราฟของการเผาผลาญพลังงานนะ ดังนั้น เขาใช้หลักการนี้ในการดูว่าอะมิกดาลาได้รับผลกระทบจากความฝันมากหรือน้อยขนาดไหนวิธีการทดลองมีง่ายๆครับอย่างนี้ ไม่ซับซ้อนก็คือโชว์ภาพที่เป็นภาพของการฆาตกรรมและเลือดนองต่างๆนะครับ คนส่วนมากก็จะไม่ชอบและรู้สึกกลัวใช่ไหมครับ รู้สึกสะเทือนใจ เมื่อผู้ร่วมการทดลองหรืออาสาสมัครเนี่ยได้ครอบเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็ดูภาพเหล่านั้นอะมิกดาลาก็จะพุ่งปรื๊ดเลยว่าโอ้โห กระทบกระเทือนจิตใจและอารมณ์อย่างมากนะ เขาแบ่ง ผู้ร่วมการทดลองหรืออาสาสมัครออกเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกได้ดูภาพสะเทือนใจพร้อมกับใส่ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยตอนเช้าหนึ่งครั้งและตอนเย็นหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนกลุ่มที่สองนะครับ ดูภาพสะเทือนใจพร้อมกับ เอ็ม อาร์ ไอ ตอนเย็นหนึ่งครั้ง และเช้าวันถัดมาหนึ่งครั้ง เพื่อนๆพอจะเดาได้ไหมครับ ว่ากลุ่มที่หนึ่งหรือกลุ่มที่สองเนี่ย มีความสะเทือนใจต่อภาพที่น่ากลัวและหวาดเสียวนั้นน่ะน้อยกว่ากัน คำตอบก็คือกลุ่มที่สองเพราะว่าเขาได้ผ่านการนอนแล้วและ เป็นไปได้ว่าเขาจะได้เกิดการฝันมากขึ้นในช่วงของ อาร์ อี เอ็ม Rapid Eye Movement หลับและขยับตา ในช่วงนั้นนะครับทำให้เกิดการฝันและเกิดการระบาย เอ่อ เหมือนกับหลอดไฟที่ได้รับการระบายความร้อน ภาพความน่ากลัว ฝันร้ายที่ถูกเก็บกลับมานะ เมื่อฝันออกไปก็เหมือนการระบายอารมณ์ออกมานะครับผม สอดคล้อง กับที่สติกโกนะครับพูดว่า คุณไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปผ่านเหตุการณ์ร้ายๆผ่านเหตุการณ์ท้อแท้และลำบากในชีวิตโดยที่ไม่ฝันร้ายการฝันร้ายน่ะทำให้คุณน่ะ กลับกันน่ะไม่ทำไม่ได้ทำให้คุณวนอยู่กับในเรื่องของฝันร้ายหรือเรื่องแย่ๆเหล่านั้นแต่กลับกันมันกลับช่วยให้เราได้ก้าวต่อไปนะครับดังนั้นถ้าเราจะเอาชนะความกลัวเราต้องฝันร้ายครับมันก็เป็นเอ่อเป็นคำคมใหม่นะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวเสริมมาด้วยนักจิตวิทยาอีกท่านหนึ่งนะครับผมที่ชื่อว่าคาร์ทไรท์นะครับ ท่านนี้เขาก็เสริมของ ของสติ๊กโกขึ้นมาบอกว่าพูดถึงอาการที่มีการฝันร้ายซ้ำๆนะในที่นี้เพื่อนๆที่ฟังคลิปวิดีโอ YouTube ของอาร์มอยู่อาจจะเคยมีเหตุการณ์ที่ฝันเรื่องเดิมซ้ำๆแล้วมันติดใจแบบสันฝัน และกลัวทุกครั้งนะครับ เขาบอกว่าอาการการฝันซ้ำๆ ฝันเป็นเรื้อรังแบบนี้นะครับ ต่อเหตุการณ์หรือว่า วัตถุหรือผู้คนหรือสิ่งใดๆก็ตามที่ทำให้เราฝันเก็บมาฝันได้เรื่อยๆ และมีความฝังใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นเนี่ยแสดงว่าตอนที่เราพยายามที่ จะฝันให้สุดอะฝันไปให้สำเร็จอะเราเกิดความเครียดและความกลัวมากจนสะดุ้งตื่นดังนั้น กลไกของร่างกายของเรา เมื่อเรา ระบายอารมณ์ร้ายๆออกมาในวันนั้นไม่สำเร็จ เราจึงพยายามทำต่อไปในคืนรุ่งขึ้นนะครับ สมองก็จะเก็บกลับมาฝันอีก เพราะว่าต้องการที่จะระบาย negative emotion หรืออารมณ์ทางลบออกไปให้ได้มากที่สุดนะครับ ตรงนี้มันก็เลย ทำให้บางคนเนี่ยที่เขาไม่รับการดูแลและช่วยเหลืออย่างเหมาะสมเนี่ยเขาก็จะกลัวการนอนหลับไปเลย และยิ่งการ นอน นอนไม่พอหรือว่าไม่ได้นอนเลย แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาตลอดเนี่ยไม่ทำไม่ทำให้เกิดการหลับฝันได้แบบสมบูรณ์เนี่ย มันทำให้อาการการฝันร้ายเรื้อรังเนี่ยมันก็ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้มีอาการป่วยอะไรนะครับ แต่ความฝันร้ายหรือฝันดี ย่อมย่อมมีผลสำคัญนะครับ ในการที่จะปรับอารมณ์ในวันรุ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆนะครับ ก่อนที่จะเข้านอนนะครับ ในทุกๆวันนะครับ เราก็ควรที่จะทำจิตใจให้สบายนะครับ เพื่อให้การ หลับลึกของเราเนี่ยมีความฝันที่ปลดปล่อยออกมาได้สมบูรณ์นะครับ เป็นการปล่อยไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความเหน็ดเหนื่อยที่เกิดขึ้นในการทำงาน ที่ผ่านมาหรือการทำงานหรือการเรียนที่ผ่านมาในแต่ละวันเนี่ยถ้าเราได้รับการ ผ่าน การหลับลึกและฝันอย่างเหมาะสมนะครับ ก็จะสามารถทำให้เราพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆและสิ่งใหม่ๆมีกำลังใจเดินหน้าต่อไปในวันรุ่งขึ้นครับก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากทุกคนนะครับผมด้วยความเป็นห่วงนะครับผมช่วงนี้เราก็ต้องให้กำลังใจกันมากๆนะครับเราอาจจะเจอ ช่วงเวลาที่ลำบากในช่วงนี้นะครับขอให้ทุกคนผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างดีนะครับผมแล้วก็ก่อนนอนทุกคืนนะครับผมอย่าลืม พยายามที่จะขอสักห้านาทีนะครับวางจากมือถือหรือจากหรือจากหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับผมพยายามที่จะทำสมาธิก็ได้นะครับเพื่อที่จะทำให้เราได้ล้างอารมณ์นะครับล้างความเครียดที่เราเห็นเสพข่าวสารที่แย่ๆข่าวสารที่เป็นข่าวด้านลบนะครับในแต่ละวันนะครับให้เราได้ล้างอารมณ์นั้นออกไปก่อนแล้วก็ไว้คลิปหน้านะครับเจอกันใหม่นะครับส่วนวันนี้ผมก็ไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ